เราชอบพูดกันมากก็คือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย และเราก็นึกว่าอ๋อก็อย่าไปคิดพึ่งใครว่างั้นทำเองให้หมด ที่จริงคำว่าตนเนี่ยคือสติปัฏฐานสมปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์อริยมรรคหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นตนหนึ่งนะ กระแสชีวิตคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยก็เป็นอีกตนหนึ่ง ตนไหนเป็นที่พึ่งแห่งตนไหน บุคคลใดที่ฝึกให้กระแสชีวิตคือรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย เข้าถึงตนคือสติปัฏฐานหรือเข้าถึงศรัทธาเข้าถึงความเพียรเข้าถึงสติเข้าถึงสมาธิเข้าถึงปัญญา แล้วทำศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาจนสามารถประชุม ลงในโลกุตระได้แล้วเนี่ยชื่อว่า ได้ที่พึ่งที่หาได้ยากที่สุดใช่ไหมตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ เมื่อบุคคลมีตนที่ฝึกดีแล้วชื่อว่าได้ที่พึ่งที่หาได้ยาก ตนไม่มีสติก็ฝึกให้มีสติ ตนไม่มีความเพียรก็ฝึกให้มีความเพียรตนไม่มีปัญญาก็ฝึกให้มีปัญญาตนไม่มีสมาธิก็ฝึกให้มีสมาธิตนไม่มีศรัทธาก็ฝึกให้มีศรัทธาจนทำศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นในตนจนพัฒนาเป็นภาวนาศรัทธาภาวนาวิริยะภาวนาสติภาวนาสมาธิภาวนาปัญญาพัฒนายิ่งยิ่งไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเข้ามั่นคงไหม มั่นคงเขาเรียกว่ามีตนที่ฝึกดีแล้วชื่อว่าได้ที่พึ่งที่หาได้ยากถ้าท่านทั้งหลายเห็นพระพุทธเจ้าแต่ก่อนพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้ที่พึ่งนะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกจากวังออกผนวดบำเพ็ญทุกขกริยาหกปีหาหนทางที่ถูกต้องนั่งณโพธิบัลลังก์ทำสติปัฏฐานประชุมโพธิปักขิยธรรมให้เกิดขึ้นในโพธิพฤกษ์นั้นทำปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณให้ตั้งขึ้น จนสำเร็จเข้าถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณบรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าปุ๊บ นี่พระเจ้าทำที่พึ่งให้เกิดขึ้นแก่ตนได้แล้ว ต่อมาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาและพรหมทั้งหลาย ก็หันมากราบมานอบน้อมมาบูชามนุษย์ มนุษย์นั่นแหละคือพระพุทธเจ้า เห็นไหมนอกจากจะทำที่พึ่งที่เรียกว่าอัตนาถะ แปลว่าทำที่พึ่งให้กับตนเองได้แล้ว ยังเป็นปัจจัยต่อการเป็นโลกนาถะเป็นที่พึ่งให้กับสัตว์โลกได้ด้วย นี่เป็นอย่างนี้เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บว่าโอ้โหสุดยอด ฉะนั้นเราจะทำที่พึ่งให้เกิดขึ้นกับตนก็คือดูพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างเราจะเริ่มระดมแล้วแต่เนี้ยความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งการได้ที่พึ่งเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ที่พึ่งนอกตัวกลายเป็นได้ศีลสมาธิและปัญญาเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง